สินเชื่อกรีนวิวเงินด่วนนะครับผมเป็นสินเชื่อที่ถูกกฎหมายหรือไม่นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูไปพร้อมๆกันมีหลายๆคนนะครับผมไปสมัครสินเชื่อ add ไลน์นะครับผมไปเจอนะครับโดนหลอกโดนหลอกให้โอนเงินนู่นนั่นนี่นะครับก็เข้าใจก่อนนะครับว่าหน้าตาสินเชื่อกรีนวิวแบบนี้นะครับมีนะครับมิจฉาชีพไปสร้างเว็บไซต์ Copy นะครับผมแล้วก็หลอกเงินกับเพื่อนๆนะครับผมว่าเงินค่าประกันนู่นนั่นนี่นะครับนี่นะครับผมหน้าตาที่แท้จริงของเว็บไซต์ กรีนวิว เงินด่วนนะครับผม หน้าตาของเว็บไซต์เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมสาขาเนี่ยมีพื้นที่ให้บริการอยู่ที่จังหวัดแค่สองจังหวัดนี้เท่านั้นนะครับมีอยู่ที่จุดบริการที่เชียงรายและก็จังหวัดพะเยานะครับสองที่ สินเชื่อเนี่ยจะแบ่งเป็นสองอย่างด้วยกันนะครับเป็นสินเชื่อจำนำรถมอเตอร์ไซค์กับสินเชื่อส่วนบุคคลทุกอาชีพนะครับผมนี่นะครับหน้าตาสินเชื่อจำนำทะเบียนรถสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมรายละเอียดของสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับมีตามนี้เลยเนาะก็ความหมายของผลิตภัณฑ์นะครับผม ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นสินเชื่อที่ได้รับอนุมัติแล้วมีการโอนเงินเข้าบัญชีของลูกค้าไว้ใจได้นะครับผมคุณสมบัติเนี่ยตั้งแต่อายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปีเป็นต้นไปนะครับผมมีหมายเลขเบอร์โทรเบอร์บ้านเบอร์ที่ทำงานติดต่อได้อย่างชัดเจนแล้วก็มีภูมิลำเนานะครับมีบ้านอยู่ที่พะเยาหรือเชียงรายเท่านั้นเนาะ ก็บุคคลที่จะมีรายได้ประจำนะครับผมที่จะสามารถขอสินเชื่อได้เนี่ยมีรายได้ต่อเดือนตั้งแต่ เก้าพัน บาทขึ้นไปนะครับผมแล้วก็สาระสำคัญเลยนะครับตรงตรงนี้ วงเงินอนุมัติสามารถได้สูงสุดจนถึง หนึ่งแสน บาทนะครับผมเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับว่า Greenview เนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งใครที่อยากจะออกรถมอเตอร์ไซค์นะครับผมแต่ไม่มีเงินก้อนหรือไม่รู้จะไปหาไฟแนนซ์ที่ไหนนะครับทาง Greenwing นะครับผมก็สามารถเป็นตัวแทนในการออกมอเตอร์ไซค์ให้กับเพื่อนๆผ่อนกับทาง Greenwing ได้เลยนะครับแล้วในส่วนของ มาเช็คแอปเงินกู้นะครับเพื่อนๆเช็คแอปเงินกู้เนี่ยผมได้ไปเช็คแล้วนะครับทาง Greenwing เนี่ย Greenwing Money จำกัดนะครับผมตั้งสาขาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับผมมีเพจ Facebook มีอะไรติดต่อได้อย่างชัดเจนนะครับมีเบอร์โทรตรงนี้ข้อมูลถูกต้องแต่เพื่อนๆต้องระวังนะครับระวังว่าเพื่อนๆไป search หาเว็บไซต์เนี่ยเห็นไหมเขาก็บอกอยู่ว่าเตือนภัยมิจฉาชีพแอบอ้างนำโลโก้นะครับ เพื่อนๆพยายามนึกถึงเวลาขอสินเชื่อเนาะ ตั้งสติดีๆครับไม่โอนเงินก่อนไม่ถูกหลอกอย่างแน่นอนนะครับผมสินเชื่อที่ถูกต้องตามกฎหมายจะไม่มีทางเก็บเงินเพื่อนๆก่อนอย่างแน่นอนฝากเพื่อนๆด้วยนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลสรุปสินเชื่อทางการเงินและวิธีทางการเงินมาแนะนำให้กับเพื่อนๆฟังนะครับผม